สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่นะครับ จะเป็นตัวนี้เลย จอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปค 8 Core RAM 4 ROM 64 นะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 นะครับ ขนาดความชัด 1080p เดี๋ยวลองไปลองดูกันครับว่าชัดขนาดไหนนะครับ กล้อง 360 นะครับ ก็จะทำงานได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะติดให้นะครับ ก็สามารถเลือกมุมได้ปกตินะครับ ทับได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราขับเดินหน้าอยู่เราอยากจะเปิดกล้องดูก็คือมาตรงนี้เลย ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ มันจะมีให้เลือก 2 อย่างก็คือเป็นมุม 3D กับ 2D นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวมาดูกันว่ามีมุมอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มุมหน้ารถนะครับ มุมหลังรถ มุมด้านซ้าย มุมด้านขวานะครับ หรือใครอยากดูซ้ายขวาพร้อมกันก็ตัวนี้เลย จะเห็นด้วยว่า เอ๊ะ เราทับเส้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน 3D นะครับ เราก็กดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ก็เลือกมุมเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นภาพใหญ่ขึ้น หรือถ้าเราจะหมุนเองเราก็หมุนได้เลยนะครับ ดูได้เลย แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากที่ทุกครั้งที่เราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย มันจะแสดงภาพรอบคันให้เราด้วยนะครับ คือมันสามารถบันทึกเหตุการณ์ให้เราได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มี record ให้นะครับ ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ โอเค ไปดูฝั่งตัวจอ Android กันบ้างนะครับ ตัวนี้ interface สวยงามทีเดียวนะครับ แอปหลักๆก็ขึ้นมาให้เราตรงนี้ด้านล่างนะครับ ก็จะมีกล้อง 360 มีแผนที่ YouTube แล้วก็อันนี้แอปรวมทั้งหมดนะครับ interface เป็นกลมๆ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูความเร็ว เวลาเราเปิดแอปขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวลอง map เลย ใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะครับ Paradise Park โอเค
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยสุภาพงษ์ 1 แยก 1 เข้าสู่ซอยสุภาพงษ์
แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้แอปอื่นกับแมป พร้อมกันเนี่ย ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ มี 2 แบบเหมือนกัน แบบแรกคือ มันจะเป็นย่อมาเป็นเล็กๆให้เรานะครับ เดี๋ยวนะขอปิดอันนี้ก่อนนะครับ มันจะย่อมาเป็นเล็กๆให้เรานะครับ แล้วเราก็เข้าดู YouTube ได้เลย เราสามารถย้ายได้นะครับ ตำแหน่งตรงไหนก็ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเล่นเป็น2จอนะครับ ตรงนี้ แอปที่เราเปิดค้างไว้นะครับ มันก็จะถามว่า2จอไหม นี่เราก็เลือกเป็นแมปเต็มจอไว้นะครับ นี่เราก็สามารถดู YouTube ไป แล้วก็ดูแมปไปด้วยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า ถ้าลูกค้าสนใจติดตั้งนะคะ ก็สอบถามมาได้ทางร้าน Variety นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ